เฮ้ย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 
เหมือนไฮคลาสดวลกันเลยว่ะ โอ้โห
ขนาดลุงนานๆโดนทีแม่งยังติดไวไว้ ต้องรอให้มันพร้อมกันนะ
โอ้โหถี่ว่ะ
พี่เอก
มันใส่ขี้เว้ยน้องต้า
พี่เอกครับ
ว่าไงเบิร์ต
HF ไม่อยู่อ่ะพี่
อ้าวแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ
ทำไมของบอลมันติดดียังไง
เขาตีโดน
เอออยู่กับจักรหรือเปล่า
นั่น
ไอ้เฮีย
นั่น นั่น
ไอ้เฮีย
เออ